อ่าพอดีเจอคนรู้จัก เดี๋ยวเข้าไปทักคนรู้จักก่อน เฮ้ย อาริโตสุตมา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมกลับมาเที่ยวที่บ้านของผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมในบ้านของผมนานๆทีผมจะมาบ้านของผม ไหนๆมาถึงประเทศผมแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดก่อน ก่อนจะเข้าบ้านชาวเน็ตญี่ปุ่นนะครับ เราต้องล้างมือ เดี๋ยวเราจะล้างมือแบบญี่ปุ่นนะ ล้างแบบญี่ปุ่น ล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเคาะค้องบอกพ่อแม่พี่น้องทางหมู่บ้านผมว่า ผมได้กลับมาหมู่บ้านผมแล้ว เดี๋ยวเราไปเคาะค้องกันเลย เดี๋ยวเราจะเคาะเป็นจังหวะสามช่าเพราะไปอยู่เมืองไทยมานานแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณมณฑลครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับ
พอพอจะเออกระเลิกไปนะ
เชิญรับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวเราไปดูในบรรยากาศประเทศบ้านผมกันดีกว่า เราจะไปกันตรงไหนกันดี จะมีซ้ายขวา อ๋อ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านบะหมี่อ่า อ่า อะไรวะ มันคืออะไรนะ
ราเมง
ราเมง อันนี้คือบรรยากาศร้านราเมง มณฑลเซี่ยหนาน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณมณฑลครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญรับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวไปดู ศาลเจ้าศาลเจ้าแนะนำศาลเจ้า
คุณมณฑลครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับขอบคุณครับ
ศาลเจ้านะครับ อันนี้จะเป็นศาลเจ้า เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูศาลเจ้า อันนี้ศาลเจ้าญี่ปุ่นนะฮะ อย่าไปส่องมาก เดี๋ยวเขาหลอก เหยียบสายไม้ไฟช็อตแล้ว อ่า พอดีเจอคนรู้จัก เดี๋ยวเข้าไปทักคนรู้จักก่อน เฮ้ย อาริโตสุตมา
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ๋อ สงสัยน้องเขาอยู่เมืองไทยนานละ คงจะพูดไม่ได้ เดี๋ยวผมก็
ขอทราบชื่อเล่นหน่อย
อีคือ อีคือ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันข้างใน
ชื่อเล็ก
เคยดู อี คิว ซังไหมเดี๋ยวจะพาไปดูตุ๊กตา ไล่ ฝน ไปดูตุ๊กตาไล่ฝนกันดีกว่า จุดนี้อ่า อี คิว ซังแห่งวัดไดฟุจุ ได้มาผูกเขาไว้ ซึ่งผมก็ไม่เจอนานละ อี คิว ซังไม่รู้ว่าตอนนี้ น่าจะสึกไปมีเมียแล้วล่ะ คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปชม อ่าอันนี้จะเป็นบ้านของเจ้าวาดไดฟุกุของท่านอาจารย์ของ อี คิว ซัง เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบรรยากาศร้านอาหารนะเดี๋ยวเราจะมาอ่านภาษาญี่ปุ่นกัน เกิบใช้ว่าหลี่แปลว่าไม่ต้องถอก ไม่ต้องถอกเกิบ โอเคโอเคเออโอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันเลย
นะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้ามาในร้านอาหารกัน
คุณแป้งครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับขอบคุณครับ
ของเหลือเต็มเลย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเสร็จแล้ว <laughs> ของเหลือเต็มเลย เอาเป็นว่าเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า นานๆทีกลับมาประเทศเราละเดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลเจ้าของอ่าเมืองไดฟุกุของเรากัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณบอลครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับ คุณบอลครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับขอบคุณครับ
คุณบอลนี่ เขาจะต้องจ่ายตังค์ ใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไร เรามาดูกันดีกว่า เราไหว้กันข้างนอกนี่ก็พอ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตนะครับประชาสัม
อ่า อาริกาโตโกไซมัสอ่า อ่ามิยาบิโอโตซังอีคืออีคือโอเยโอเยโอโนโอเย ภาษาญี่ปุ่นวันละคำ ผม ไปอยู่เมืองไทยซะนานเลยจำได้แค่นี้นะโออิชิ ฮิตปิ โออาร์อีอีคืออีคือ อ่า
ขออนุญาตติดต่อ
โอเย
นะครับ คุณเหมียวครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะ
นึกถึงสมัยเมื่อ อ่า ครั้งที่ บุปการี
คุณเหมียวครับเครื่องดื่มได้แล้วนะครับเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟเลยนะครับขอบคุณครับ
เดินพาผ่านวัดอังคุกุ ได้แวะคุยกับอีคิวซัง โอ้พูดไปเป็นตับเป็นตอนไปได้เนาะ เนี่ยเราไปเดินดูกันก่อนดีกว่าว่าข้างใน จะมีอะไรอีก อ่าตรงนี้ก็จะเป็นต้นซากุระที่ท่านโชกุนได้ปลูกเอาไว้หลังอ่าไล่อีคิวซังไปบวชที่วัดอังคุกุ อ่าจะเป็นต้นที่
โอ้ยร้อยสี่สิบกว่ารองเท้า
ต้องจารึก นะครับ
รองเท้านักเรียนอะ สี่สิบแล้วเนี่ย
แต่เมื่อเรามาถึงญี่ปุ่นแล้วถ้าเราไม่ได้ไปดูห้องน้ำที่ญี่ปุ่น เราก็เหมือนมาไม่ถึง เดี๋ยวเราไปเยี่ยวกันดีกว่า ครับก็สถานที่ผมมาอยู่ตรงจุดนี้ก็เป็นอ่า เอาเสียงธรรมดาดีกว่านะ สถานที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นร้านกาแฟ ชื่อว่าอาณาจักรบองนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็ search ได้เลยนะฮะเป็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น น่านั่งมากเลยครับสำหรับคนที่จะมาถ่ายถ่ายรูปถ่ายอะไรก็มีชุดเช่านะฮะชุดเช่านี่ก็ชุดละอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับชุดไม่ว่าจะเป็นชุดเด็กชุด ผู้ใหญ่ผู้หญิงมีหมดนะฮะก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แอ๊ะ แอ้ม Channel แล้วเราไปเจอกัน ในทริปหน้าว่าจะไปไหน แล้วเจอกันครับ